ระยะเวลาจากปี 2513 ถึง 2547 คือ 35 ปีแห่งการโลดแล่นบนแผ่นฟิล์ม ของผู้ชายผู้มีรอยยิ้มแห่งความเป็นมิตร ระบายทั่วใบหน้าไม่รู้จาง แสดงออกถึงความเป็นคนที่รักพวกพ้องเพื่อนฝูง บอกเลยไปถึงความเป็นผู้ที่รู้จักที่ต่ำที่สูง อ่อนน้อมถ่อมตน และมีน้ำใจ ใครจะเชื่อว่ารอยยิ้มที่ดูแล้วสบายตาสบายใจเช่นนี้ จะมาจากผู้ที่ครั้งหนึ่งเคยได้ชื่อว่า ดาวร้ายจอมพระกาฬ ที่ดูดุดันกลั่นกล้าน่าเกรงขามนำมาซึ่งความน่าสะพรึงขั้นครามของผู้ชมผู้ดูทั่วประเทศ แต่หากเราลองถามหัวใจตัวเองให้ชัดๆ จะพบว่า ใครเลยจะกล้าเกลียดดาวร้ายผู้น่ารักคนนี้ได้ลงคอ ดาวร้ายผู้เคยเป็นพระเอกมาก่อน และภาพผู้ช่วยพระเอกนางเอกที่คอยปล่อยมุกทำหน้าทำตาทะเลนทะลึ่ง เพื่อให้รอยยิ้มและเสียงหัวเราะได้ปฏิสนธิขึ้นบนใบหน้าและหัวใจของผู้ที่กำลังใจจดใจจ่ออยู่กับหน้าจอ อย่างเอาใจลุ้นให้ฝ่ายธรรมะที่เขากำลังดูอยู่นั้น สามารถเอาชนะอธรรมทั้งหลาย ให้ราบคาบหมดสิ้นเสี้ยนหนามใจให้ได้ นักแสดงผู้ทุ่มเทให้กับการแสดงชนิดบู๊ลุยแหลกแลกด้วยชีวิต จนสิ่งที่เขาได้ทุ่มเทไปได้กลายเป็นความบอบช้ำเรื้อรัง สะสมและส่งผลให้เกิดสิ่งที่ทุกคนคาดไม่ถึงในบั้นปลายชีวิตของดาวร้ายผู้น่ารักคนนี้ ลักษณ์อภิชาติ ราชาหนังบู๊ตลอดกาล ลักษณ์อภิชาติมีชื่อเล่นว่าเปียก เปียกก็เป็นหนุ่มอีกคนที่ฝันอยากเป็นพระเอกมาตั้งแต่เพิ่งแรกนมแตกพาน ต้องยอมรับว่าพระเอกรุ่นเก่าสมัยนั้น มีอิทธิพลและทรงอานุภาพขนาดไหน ไม่ว่าจะเป็นมิตรชัยบัญชาชัยยาสุริยัน สมบัติเมธานี อดุลยุญยรัตน์ชนะศรีอุบล หนุ่มน้อยจากวังใหม่เขตปทุมวัน อย่างเปียก พอได้ดูหนังมากๆเข้า จิตวิญญาณของความเป็นหนังก็เริ่มเข้าสิง หายใจเข้าเป็นหมัดเป็นศอก หายใจออกเป็นเข่าเป็นเตะ เลียนแบบท่าทางบรรดาพระเอกในดวงใจทั้งหลาย ที่วาดลวดลายต่อสู้กับผู้ร้ายในหนังที่ได้ดูมา อย่างออกรสวันแล้ววันเล่า จะว่าแปลกก็ได้ ที่บุคลิกการชอบเลียนแบบท่าทางของดารานักแสดงที่ตนชื่นชอบนี้ มีเหมือนกันแทบทุกคนในบรรดาหนุ่มนักฝันอยากเป็นพระเอกทั้งหลาย อย่างสมบัติเมธานีก็เช่นกัน ตอนเด็กพ่อพาไปดูหนังบ่อยๆ พอกลับมาสมบัติเมธานีก็เริ่มออกท่าออกทางหน้ากระจกเลียนแบบพระเอกที่เพิ่งดูมา จนย่ามาเห็น หนุ่มน้อยแอดสมบัติเมธานีก็ถึงกับยิ้มม้วนเขินอายไปหลายตลบ อีกคนก็คือดามดัสกรก็เช่นกัน เขาอยากเป็นดาราอยากเป็นพระเอกมาตั้งแต่เป็นเด็ก ถึงขนาดซุ่มซักซ้อมร่างกายฝึกขี่ม้าชกมวยฟันดาบอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน พอหัวใจมุ่งมั่น ก็เลยสั่งให้กายทำตามหัวใจมุ่งมั่นนั้นอย่างสม่ำเสมอ อย่างจาพนมก็มีพนาฤทธิไกรเป็นไอดอล ทั้งจาพนมและพนาฤทธิไกรต่างอยากเป็นนักแสดงมาตั้งแต่เด็กๆด้วยกันทั้งคู่ เฝ้าฝึกซ้อมร่างกายอย่างหนักก่อนที่จะได้เข้าวงการด้วยซ้ำ หนุ่มเปียกของเราก็ไม่ได้แตกต่างจากทุกท่านที่กล่าวมา แอบซุ่มซ้อมฝึกฝนตนเองอยู่เงียบๆ หกหน้าหกหลัง หมุนหน้าหมุนหลังตีลังกามาตั้งแต่เยาว์วัย ราวกับว่าโชคชะตากำลังเตรียมตัวให้เขาไปเป็นราชาหนังบู๊ในอนาคตข้างหน้า ในปี 2513 ครูชาลีอินทรวิจิตรผู้กำกับภาพยนตร์และผู้ประพันธ์เพลงมือทองอีกคนของวงการ ได้ประกาศหานักแสดงหน้าใหม่เพื่อมาร่วมแสดงหนังไทยสำหรับฉายออกโทรทัศน์ ชื่อเรื่องปิงวังยมน่าน หนุ่มเปียกหรือจะรอช้าได้ เขาจูงมือตัวเองก้าวไปไขว่คว้าโอกาสครั้งนี้ได้สำเร็จ ได้กลายเป็นหนึ่งในสี่ของดาราหน้าใหม่ประดับวงการบันเทิงไทย ในปี 2513 นี้เอง ครูชาลีอินทรวิจิตรได้ปั้นดาวดวงใหม่ขึ้น 4 ดวงด้วยกัน คือ ดามดัสกร โดมสิงห์โมลี คมอัคเดช และลักษณ์อภิชาติ ประเดิมเริ่มแรกในการแสดงหนังโทรทัศน์เรื่องปิงวังยมน่าน เป็นที่รู้จักกันในนามของ ดามโดม คมลักษณ์ ตรงนี้ขอเสริมเป็นเกร็ดอีกเล็กน้อยคำว่าหนังโทรทัศน์ หรือภาพยนตร์โทรทัศน์ ก็คือยุคก่อนจะมีหนังอย่างน้อยอยู่ 2 ประเภท ที่รู้จักกันโดยทั่วไปก็คือ หนังที่ฉายบนจอสีขาวที่เราคุ้นเคยกันดี กับหนังที่ฉายในโทรทัศน์ หนังโทรทัศน์ก็เหมือนกับละครโทรทัศน์สมัยนี้นั่นเองแหละครับ ออกเป็นตอนๆฉายเป็นตอนๆเดินเรื่องจากจุดเริ่มต้นไปจนจบเรื่อง แต่หนังโทรทัศน์จะแตกต่างจากละครโทรทัศน์ก็คือ หนังโทรทัศน์ไม่ได้ใช้เสียงจริงของนักแสดง จะมาใส่เสียงพากย์ทีหลัง ส่วนละครโทรทัศน์จะใช้เสียงจริงของนักแสดง เปียกหรือลักษณ์อภิชาติ ในปี 2513 เขาอายุ 24 ปี ได้เล่นหนังโทรทัศน์เรื่องแรกปิงวังยมน่านแล้ว ชื่อเสียงก็เริ่มพอมีบ้าง แต่ยังไม่ได้ขยายวงกว้างออกไปเท่าใดนัก ในปี 2514 ครูชาลีอินทรวิจิตรเจ้าเก่า ก็ได้คิดโปรเจกต์จะสร้างหนังขึ้นอีกเรื่อง คราวนี้เป็นหนังจอเงิน ตั้งชื่อเรื่องไว้แล้วว่า สื่อกามเทพ เตรียมผลักดันเด็กปั้นทั้ง 4 คือดามโดมคมลักษณ์เข้าสู่วงการภาพยนตร์อย่างเต็มตัว แรกเริ่มเดิมทีครูชาลีอินทรวิจิตรวางตัวนักแสดงไว้ว่าให้ลักษณ์อภิชาติเป็นพระเอก ส่วนคมอัคเดชถึงแม้จะมีความหล่อคม แต่คาแรคเตอร์ของเขาเหมาะที่จะเป็นพระรองมากกว่า ส่วนดามดัสกรกับโดมสิงห์โมลี ครูชาลีท่านฟันธงเลยว่า บุคลิกท่าทางหน้าตาแบบนี้ หากเอาดีทางตัวร้ายแล้วก็เป็นต้องรุ่งแน่ จึงให้ทั้งสองเป็นดาวร้ายในเรื่องนี้ ทุกอย่างถูกวางลงตัวดิบดีไว้หมดแล้ว แต่ครูชาลีอินทรวิจิตรก็มาคิดอีกทีว่า หนังทุกเรื่องมันต้องมีนางเอกพระเอกที่ชัดเจน เป็นคู่ขวัญพาหนังจากจุดเริ่มไปสู่จุดจบได้สมบูรณ์ ครูชาลีศิลปินแห่งชาติในเวลาต่อมา จึงต้องครุ่นคิดอีกรอบกันหน้าหนังขายไม่ได้ เลยให้มีพระเอกนางเอกหลักช่วยผลักดันลักษณ์อภิชาติไปในตัว เพราะลักษณ์อภิชาติยังหน้าใหม่ หากใจร้อนให้รับบทพระเอกเดี่ยวก็ถือว่าเป็นการแบกรับหนังทั้งเรื่องเกินไป เกินกำลังนักแสดงที่เพิ่งเล่นหนังเรื่องแรกจะทำได้ สุดท้ายในเรื่องสื่อกามเทพในปี 2514 ครูชาลีอินทรวิจิตรก็ได้พระเอกนางเอกมาแสดงนำในเรื่อง นั่นก็คือสมบัติเมธานีกับเพชรราชวราช ทุกอย่างผ่านไปได้ดี หนังได้กำไร เส้นทางสายดวงดาวของลักษณ์อภิชาติ ก็เริ่มชัดเจนณเวลานั้นเป็นต้นมา ด้วยบุคลิกเป็นคนเข้ากับคนอื่นได้ง่าย ยิ้มแย้มแจ่มใส วางตัวได้เหมาะสม พอเหมาะพอดี ในที่ในทางที่ตัวเองควรอยู่ควรเป็น บวกกับสปิริตในด้านการแสดงที่มีสูง มีวินัยตรงต่อเวลา มีความรับผิดชอบอย่างเสมอต้นเสมอปลาย ยังไม่รวมการทุ่มลงไปทั้งชีวิตต่อทุกบทบาทที่ได้รับมา จึงทำให้ลักษณ์อภิชาติเป็นที่รักใคร่ของทุกคนในวงการ โดยเฉพาะบรรดาผู้สร้างหนัง ผู้กำกับหนัง ต่างเรียกใช้บริการพระเอกก็ได้ผู้ร้ายก็ดีคนนี้อย่างท่วมท้นล้นหลาม ในวงการนี้จะมีสักกี่คนที่เล่นได้ทั้งบทร้ายและบทดี ทั้งบทตลกบทบู๊ บทดราม่าชีวิตน้ำตาท่วมจอ ลักษณ์อภิชาติทำได้และทำได้ดีอย่างไร้ข้อกังขา โดยเฉพาะบทบู๊บทแอคชั่น เรียกได้ว่าลักษณ์อภิชาติเล่นจริงเจ็บจริง ไม่ใช้สตันท์แมน ไม่ใช้สแตนด์อิน หรือตัวแสดงแทนแม้สักครั้งเดียวก็ไม่เคย มีแต่ลักษณ์อภิชาติเสียอีก ที่หลายๆ ครั้ง หลายๆ เรื่อง หลายๆ บทบาท หลายๆ ฉาก หลายๆ พระเอก ที่พระเอกหลายๆ คนไม่กล้าเล่น เขาก็พร้อมที่จะทำหน้าที่แสดงแทนได้อย่างเต็มใจ สุดใจและมืออาชีพถึงใจ ครั้งหนึ่งในหนังเรื่องเจ้าสาวมะลิซ้อนปี 2529 เป็นฉากที่มีการต่อสู้กันอย่างพัลวันพัลเกลีลาบู๊แบบธรรมชาติ ไม่มีการประดิษฐ์ประดอยใดๆ เล่นแบบท่าแม่ไม้มวยไทยล้วนๆ ทั้งหมัดเตะเข่าศอกของลักษณ์อภิชาติกำลังวาดลวดลายอย่างอินในบททุ่มไปทั้งจิตวิญญาณศิลปิน ปรากฏว่าฉากนั้นมีเล่นผิดคิว ที่ไหลอาบบนใบหน้าของลักษณ์อภิชาติตอนนั้น ถ้าเป็นเหงื่อก็เป็นเหงื่อสีแดงขาวคลุ้ง ใช่ เขาได้รับบาดเจ็บหัวแตก ด้วยสปิริตอันแรงกล้า ลักษณ์อภิชาติยังไม่หยุดแสดง เพื่อไปหาหมอ กลับบอกว่าไม่เป็นไร ให้กองถ่ายถ่ายทำต่อจนกว่าจะหมดคิว เพราะคิวถ่ายแต่ละคิวมีค่าใช้จ่ายไม่ใช่น้อยๆ หากยกเลิกหรือหยุดกลางคัน ไม่ส่งผลดีต่อกองถ่ายแน่ๆ และอีกเรื่องก็เรื่องสิงห์สำออยในปี 2520 ของผู้กำกับผู้สร้างดอกดินกัญญามาน เรื่องนี้ลักษณ์อภิชาติก็ได้รับบาดเจ็บเช่นกันจากการผิดคิว น้ำใจลักษณ์อภิชาติมากกว่าน้ำสีแดงที่ทะลักออกจากแผลของเขาอย่างเทียบกันไม่ได้สำหรับการแสดงที่เรียกว่าฉากจำฉากที่เป็นที่ประทับใจ ฉากที่เป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของวงการหนังไทยขณะนั้นก็คือ ในหนังเรื่องชุมแพปี 2519 ลักษณ์อภิชาติโคจรมาพบกับศิษย์ร่วมสำนักเดียวกันอย่างดามดัสกร ฉากจำที่ว่านั้นปรากฏขึ้นบนหลังคารถสองแถว ลักษณ์อภิชาติต่อสู้กันอย่างดุเดือดกับดามดัสกรอยู่บนนั้น อย่างแทบไม่เคยปรากฏมีฉากแบบนี้มาก่อนในหนังไทยยุคนั้น ที่สำคัญดาราเจ้าบทบาททั้งสอง เล่นจริงแสดงจริงเจ็บจริงไม่มีตัวแสดงแทนแม้แต่ช็อตเดียว ต่อมาฉากจำฉากฮือฮาฉากนี้ได้กลายเป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของหนังบู๊แอคชั่น มีผู้สร้างหนังบู๊อีกหลายคนที่เพิ่มฉากนี้เข้าไปในหนังของตนอย่างตั้งใจ ลักษณ์อภิชาติ พอบทร้ายก็เข้าถึงตัวละครจนคนดูอย่างเรา รู้สึกกริ่งกลัวต่อแววฉายฉานเดือดดาลที่เขาสื่อออกมาจากดวงตาคู่เกล้านั้น ในขณะที่ฝั่งหนึ่งของความรู้สึกก็บอกว่าเกลียดดาวร้ายผู้น่ารักคนนี้ไม่ลงจริงๆ ในส่วนของฝ่ายธรรมะลักษณ์อภิชาติมักได้เป็นผู้ช่วยพระเอกบ้าง ผู้ช่วยนางเอกบ้าง เข้าขากันได้ดีกับสมบัติเมธานีกับสรพงษ์ชาตรี และจารุณีสุขสวัสดิ์รู้สึกจะเป็นดารานักแสดงหญิงคนเดียวในวงการที่ลักษณ์อภิชาติได้เล่นเป็นผู้ช่วยมากที่สุด เป็นคู่หูมากที่สุด อย่างเรื่องเจ้าพ่อภูเขียวปี 2524 นั่นปะไร ลักษณ์อภิชาติเล่นเป็นต่วย พี่ชายของแต๋วน้องสาวแก่นแก้วขาลุยที่แสดงโดยจารุณีสุขสวัสดิ์บอกได้คำเดียวว่า เข้าขาเข้ามุกกันรับมุกกันโบ๊ะบะเลยทีเดียว เรื่องนี้สรพงษ์ชาตรีนำแสดงนะครับ จึงไม่แปลกใจที่ลักษณ์อภิชาติจะเป็นผู้ช่วยสรพงษ์ที่รับบทเป็นผลาญหรือภูไทยจนตลอดทั้งเรื่อง ถ้าจะให้พูดแบบลีลาของแสนรักเมืองโคราช อดีตโฆษกประจำวงสายันสัญญา ก็ต้องบอกว่า บ้านนอกในกรุงบ้านทุ่งแดนไกลเมื่อ 30-40 ปีก่อนนั้น หากมีรถหนังเร่หนังขายยาวิ่งเข้าหมู่บ้านสักคัน กินข้าวเคี้ยวข้าวอยู่ก็หยุดกินหยุดเคี้ยวกำลังโดดน้ำเล่นกันตูมๆประสาเด็กเลี้ยงควายอยู่ก็เหมือนจะถูกมนต์ประหลาด สะกดเอาไว้ให้นิ่งจังงังคาที่ และพอได้ยินคำโฆษณาที่คุ้นหูเท่านั้น ต่างก็เฮก็ฮากันลั่นทุ่งคำโฆษณาที่หนังเร่หนังขายยาชอบใช้ก็ประมาณว่า คืนนี้พบกับสรพงษ์ชาตรีจารุณีสุขสวัสดิ์ดามดัสกรชุมพรเทพพิทักษ์และลักษณ์อภิชาติ ก็มีแต่ดาราในดวงใจทั้งนั้น จะให้เราชาวกระบือบานน้อยๆไม่เฮลั่นทุ่งได้ยังไง มันตื่นเต้นที่คืนนี้จะได้ดูหนังบู๊แบบมันๆ โดยเฉพาะมีชื่อลักษณ์อภิชาติพ่วงท้ายด้วยแล้ว ไม่ว่าเรื่องไหนไม่เคยทำให้ผิดหวัง นักบู๊แต่ละคนจะมีท่าประจำตัวของตัวเอง ถ้าเป็นหนังฮอลลีวูดอย่างสตีเวนซีกันก็จะมีท่าหักกระดูกจนได้ฉายาว่าจอมหักกระดูก เพราะเขาเคยเป็นอาจารย์สอนไอคิโดศิลปะการต่อสู้แบบญี่ปุ่นมาก่อน หรืออย่างบรูซลีก็จะมีท่าที่ได้จากศิลปะการป้องกันตัวที่เรียกว่าจิตคุนโด หรือเจียฉานเต้า เฉินหลงหรือแจ็คกี้ชานก็จะมีท่าฟัดฟัดฮาฮาส่วนจาพนมก็จะมีท่าช้างกูอยู่ไหน พิภพผู้พินโยดาวร้ายดวงจรัสอีกดวงของวงการหนังไทย ก็มีท่าลูบหัวโล้น แล้วทำเสียงหมั่นเขี้ยวเสียเต็มประดา ก่อนจะพูดออกมาว่าข้าจะยัดเยียดความเป็นผัวให้กับเอ็ง <laughs> ลักษณ์อภิชาติมีท่าประจำตัวของเขาก็คือ กระโดดถีบ2ขา ตีลังกา2ตลบ ออกหมัดศอกเข่าเตะแบบได้รับอิทธิพลมาจากศิลปะแม่ไม้มวยไทยแบบเต็มๆ บางเรื่องบางบทบาทเห็นเขาคลุกฝุ่นเต็มหน้าเต็มตาเต็มตัวจนแทบจำไม่ได้ บางบทเห็นเขากระโดดตีลังกาม้วนหน้าเข้าไปในคอกหมูที่เต็มไปด้วยขี้หมูออกมาขี้หมูเต็มหัวเต็มตัวแถมยังคาบขี้หมูไว้เต็มปากเสียอีกต่างหากเขาเป็นพระเอกก็ได้เป็นผู้ร้ายก็ดีและอีกบทบาทหนึ่งที่เขาทำได้ดีเยี่ยมไม่แพ้กันก็คือ บทตลกทางตลกของลักษณ์อภิชาติออกแนวผู้ถูกกระทำตลกแบบเจ็บตัว ตลกแหย่ตลกยอม คล้ายๆทางของบรมครูดาราตลกอีกท่านหนึ่งของวงการก็คือ ดอกดินกัญญามานในส่วนของหนังดราม่าหนังชีวิตลักษณ์อภิชาติเรียกน้ำตาแย่งซีนได้หลายเรื่องหลายฉากและอีกเรื่องที่เป็นหนังแนวผู้หญิงมีคู่หลายคน เรื่องนี้ทำให้ชีวิตเขาเปลี่ยนไปตลอดกาลนั่นก็คือหนังเรื่องทองประกายแสดปี 2517 ของรุจ รณภพที่ว่าชีวิตเขาเปลี่ยนไปตลอดกาลก็เพราะว่านางเอกเรื่องนี้กลายมาเป็นนางเอกในชีวิตจริงของเขาปี 2517 ลักษณ์อภิชาติแต่งงานอยู่กินกันเงียบๆกับวันธนาบุญบันเทิงนางเอกจากหนังเรื่องทองประกายแสดนั่นเองมีพยานรักด้วยกัน3คนคนโตคือชนอภิชาติเป็นนักร้องเพลงลูกทุ่งสังกัดค่ายนพพรซีโบโกของพนมนพพรลูกชายคนรองเป็นสตันแมนเคยเล่นหนังเรื่องโคตรสู้โคตรโสในปี 2553 เป็นหนึ่งในทีมงานของพันนา ฤทธิไกร มีครั้งหนึ่งลักษณ์อภิชาติเคยพูดว่า เกิดมาชาตินี้ขอได้สร้างได้กำกับหนังกับเขาสักเรื่อง ก็ถือว่านอนตายตาหลับแล้ว ในที่สุดปี 2531 หนังเรื่องทองเถื่อนก็ถือกำเนิดขึ้น โดยลักษณ์อภิชาตินั่งแท่นเป็นทั้งผู้สร้างผู้กำกับการแสดง มีสรพงษ์ชาตรีเพื่อนรักกับจารุณีสุขสวัสดิ์คู่ซี้ทั้งในจอและนอกจอมานำแสดง เป็นหนังเกี่ยวกับทองอีกเรื่องที่ประสบความสำเร็จอย่างงดงาม ลักษณ์อภิชาติ ฉายาราชาหนังบู๊ไม่ได้มาเพราะโชคช่วย แต่มันคือฉายาที่ได้มาจากการลงมือเล่นจริงเจ็บจริงทำจริง เขาเป็นนักแสดงประเภทจ้างร้อยเล่นล้าน ไม่ใช่เดือน 2 เดือน ไม่ใช่ปี 2 ปี และการบาดเจ็บสะสมซ้ำๆอย่างนี้ มันยาวนานถึง 35 ปี พออายุมากขึ้นบวกกับการที่ต้องรับบทบู๊หนักๆมาทั้งชีวิต กลายเป็นบาดแผลสะสมข้างในอย่างที่ไม่มีใครรู้มาก่อน ความทุกข์ทางกายทั้งหลายทั้งปวง ได้แสดงออกผ่านโรคร้ายที่ยากจะเยียวยา ช่วงเริ่มป่วยงานเริ่มห่างหาย ครอบครัวต้องปากกัดตีนถีบแทบทุกวิธีทางเพื่อความอยู่รอด ลักษณ์อภิชาติยังคงก้มหน้าก้มตาสู้กับชีวิต เขาเป็นคนรักศักดิ์ศรีตัวเองยิ่งกว่าชีวิตเช่นกัน แม้จะลำบากยากเย็นขนาดไหน ก็ไม่เคยไปขอร้องของานกับใคร เพราะเขาเชื่อและยึดมั่นตัวเองเสมอว่า การจะได้อะไรมาสักอย่าง หรือการจะมีอะไรสักอย่าง เราต้องมีอะไรไปแลกเปลี่ยนเข้ามา ไม่ยอมเอาของใครฟรีๆ ตอนเริ่มป่วยใหม่ๆ อาการยังไม่ปรากฏมากนัก พอมีคนติดต่อหยิบยื่นงานมาให้ เขารีบตอบปฏิเสธออกไปอย่างทันที ด้วยเหตุผลที่บ่งบอกถึงความเป็นคนรักศักดิ์ศรีของเขาเป็นอย่างยิ่ง โดยเขาบอกว่าสภาพร่างกายอย่างนี้ไม่รับงานเด็ดขาด รับไปตัวเองป่วยอยู่ กลัวทำงานให้เขาได้ไม่เต็มที่ เรื่องเงินน่ะอยากได้ แต่จะมีประโยชน์อะไรเมื่อเล่นแล้ว งานของเขาออกมาแย่ ลักษณ์อภิชาติบางข้อมูลบอกว่า ชื่อเกิดของเขาคือ สมชายสะอาดศรี ชื่อเล่นเปียก ชื่อจริงตามบัตรประจำตัวประชาชน คือ ลักษณ์กุลสิริวุฒิชัย เกิดเมื่อวันที่ 9 ตุลาคม 2489 บ้านเกิดอยู่แถววังใหม่ เขตปทุมวันกรุงเทพมหานคร พระเอกยิ้มละไมดาวร้ายผู้น่ารักคนนี้ได้จากเราไปเมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2547 ด้วยโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลือง ที่โรงพยาบาลราชวิถี สิริอายุ 58 ปี ปิดตำนานกระโดดถีบ 2 ขาตีลังกา 2 ตลบตลอดกาล นักแสดงผู้ทุ่มเท ราชาหนังบู๊คนนี้จะอยู่ในใจของเราตลอดไปอีกนานเท่านาน ลักษณ์อภิชาติ ขอกราบคารวะไลยด้วยความเคารพยิ่ง